โรงเรียนโคกวังวนวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองยาง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน ปัจจุบันมีนายบุญจงเอี่ยมกลาง เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนโคกวังวนวิทยาได้ดำเนินการตามนโยบาย ห้า พร้อมเปิดเรียน KORAT สอง ดังนี้ หนึ่ง อาคารเรียนพร้อม โรงเรียนได้ดำเนินการทำความสะอาดและปรับปรุงห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ โรงอาหาร ห้องสุขา สนามเด็กเล่น สนามกีฬา ให้พร้อมใช้งานและมีความปลอดภัย สอง นักเรียนพร้อม โรงเรียนได้ดำเนินการจัดซื้อหนังสือเรียนสำหรับภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ผู้เรียนทุกคนได้ใช้ในวันเปิดภาคเรียน รวมทั้งประชาสัมพันธ์ถึงผู้ปกครองนักเรียนทุกคน ให้จัดเตรียมเครื่องแบบนักเรียนให้พร้อมสำหรับวันเปิดเรียน สาม ครูพร้อม ครูใช้ระบบ คิว อินโฟ ในการบริหารจัดการชั้นเรียน มีการเตรียมแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อวัสดุ อุปกรณ์ ให้พร้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้ตั้งแต่วันเปิดภาคเรียน สี่ ผู้บริหารพร้อม ผู้บริหารสถานศึกษาใช้ระบบ คิว อินโฟ ในการบริหารจัดการ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และประชุมครูเพื่อวางแผนและติดตาม การดำเนินการตามโครงการและการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ สู่การปฏิบัติ ห้า ผู้ปกครองเครือข่ายพร้อม ผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน มีส่วนร่วมในการประชุมวางแผนการจัดการศึกษา และให้ความร่วมมือในการเตรียมความพร้อมเปิดเรียน ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนการดำเนินการตามนโยบาย ห้า พร้อมเปิดเรียน KORAT สอง ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี